จิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสเซ็นฟรี สาม นักเตะนี้ เพราะลงทะเบียนผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คน ซึ่งจริงๆแล้วสามารถลงได้ ยี่สิบห้า คน แต่ เลสเตอร์ซิตี้ลงทะเบียนไม่ครบ นั่นทำให้มีพื้นที่ว่างสล็อตว่างอยู่ หนึ่ง ที่สามารถเซ็นสัญญาได้ หนึ่ง ใน สาม คนนี้ตามภาพนี้ เอ๊ะคุณหน้าคุณตากันไหมทุกคนนะครับ ไม่ว่าเป็นอย่างซามูคาสติเอโค มาริโอลุย แล้วก็เจสันเดเยอร์ แต่ละคนเล่นตำแหน่งไหนกันบ้าง มาคุยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์และสวัสดีทุกท่านทาง Football Station สวัสดีทุกคนที่เข้ารับชมคลิปนี้นะครับ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เป็นแบบ เรียกได้ว่า BREAKING NEWS นิดนึงนะครับ มันมีเรื่องมาว่า เลสเตอร์สามารถเซ็นสัญญาได้หนึ่งคนถ้าจะทำนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันไม่ได้แปลว่าเลสเตอร์จะเซ็นสัญญานะ แต่มันหมายถึงว่าเซ็นฟรี สามารถเซ็นฟรี สามารถทำได้ ถ้าสโมสรจะทำนะครับ แต่ละคนคือใครกันบ้าง เป็นใครกันบ้าง มาเริ่มกันนะครับ แน่นอนแหละเขาบอกว่ารายงานจากสื่อท้องถิ่นอย่าง Leicestershire Live นะครับเขาบอกว่า Leicester City เนี่ยมี opportunity หรือว่ามีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะ free agent ได้นะครับ แน่นอนว่าทางสโมสรเนี่ยได้มีการ confirm แล้วว่าในตลาดในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาว่าในตอนนี้เองเนี่ยมันคือสโมสรเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนได้ ยี่สิบห้า นักเตะใช่ไหมใน squad เนี่ยอันนี้ไม่รวมกับชุดพวกชุดเด็กนะที่ว่าเอาขึ้นมาได้ตลอด สามารถลงทะเบียนชุดใหญ่ senior squad ได้ ยี่สิบห้า คน ซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยเลสเตอร์ใส่ไป ยี่สิบสี่ คนครับทุกคน นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่ทางสโมสรเนี่ยสามารถที่จะเซ็นสัญญาฟรีกับนักเตะคนไหนก็ได้นะครับ จริงๆไม่ใช่แค่ สาม คนนี้นะ แต่ว่า สาม คนนี้เนี่ยมันเป็นชื่อที่ทาง Leicestershire Live เนี่ยเขายกมานะครับ ซึ่งแน่นอนแหละการเซ็นฟรีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปนะครับ ทาง Leicestershire เขาก็บอกนะครับ มันมีหลาย ๆ เหตุผลที่นักเตะเนี่ยไม่มีสโมสร ไม่ว่าจะเป็นด้วยอายุก็ตาม อาการบาดเจ็บอะไรก็ตามนะครับ แต่แน่นอนแหละเลสเตอร์เชอร์เขาก็พูดเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะไม่เซ็นสัญญาก็เป็นไปได้นะครับ เขายกตัวอย่างเคสของอย่างนี้ครับ ฟูลแลมครับที่เซ็นสัญญาวิลเลียน free agent กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ สาม ตัวเลือกของเลสเตอร์ซิตี้ที่มีโอกาสนะครับที่เกิดขึ้นได้นะครับ คนแรกครับก็คือเจสันเดนเยอร์นะครับเดนเยอร์คือคนนี้ที่ใส่เนี่ยนะครับเสื้อลียงอ่ะนะครับนี่คนนี้คนนี้คนนี้นะครับคนล่างสุดอ่ะนะครับนั่นคือเจสันเดนเยอร์นะครับเป็นเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเคยติดทีมชาติเบลเยียมด้วยถ้าใครจำกันได้นะครับซึ่งทางด้านของเจสันเดนเยอร์เนี่ยถูกปล่อยโดยอัลฟาฟาตี้ในซาอุดิอาระเบียในตลาดที่ผ่านมานะครับแต่มันมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับนั่นทำให้ทีมจากซาอุเนี่ยก็เลยเลือกที่จะ cancel contract ก็คือแบบยกเลิกสัญญาไปนะครับ ซึ่งอายุเนี่ยก็ ยี่สิบเก้า ปีสำหรับเจสันเดเนเยอร์เดเนเยอร์เคยเล่นให้กับทีมดังฝรั่งเศสอย่างที่ลียงนะครับสำหรับเดเนเยอร์นะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกในเซนเตอร์แบ็กที่ถ้าเกิดว่าเลสเตอร์ซิตี้อยากจะได้ตัวเขามา ร่วมทีมนะครับสำหรับเจสันเดเนเยอร์ นะฮะคนที่สองครับแน่นอนครับก็คือคนกลางครับ อดีตแบ็กซ้ายของนาโปลีมาริโอลุยครับ นะครับผมเรียงจากล่างขึ้นบนนะนะครับมาริโอลุยเนี่ยหลังจากที่ ใช้เวลาในการเจ็ดปีครึ่งในการอยู่กับนาโปลีนะครับและก็เคยสร้างประวัติศาสตร์ มีแชมป์ซีรีอาด้วยกับ ทางด้านของนาโปลีนะครับเป็นแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสก็แน่นอนแหละว่า เมื่อช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับทางด้านของแบ็กซ้ายวัยสามสิบสามปีชาวโปรตุเกสเนี่ยนะครับ เขาเรียกได้ว่าอะไรแบบ ไม่มีทีมนะครับ นะครับซึ่งตอนนี้เองอ่ะ เขาเนี่ย หากำลังหาทีมนะครับยังอยากที่จะเล่นอยู่สำหรับทางด้านของมาริโอลุยเคสของมาริโอลุยนะ จุดเด่นของมาริโอลุยเนี่ยทางเลสเตอร์เชอร์บอกว่าเขาเป็น แบ็คที่จ่ายบอลได้ดีนะครับแล้วก็มีแอสซิสต์เยอะด้วยนะครับแล้วก็เคย อยู่ในมือของอันโตนิโอคอนเต้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีทีม นะครับ สำหรับมาริโอลุย เคยติดทีมชาติ อิตาลีด้วยนะมาริโอลุยเนี่ย ไม่ไม่ เคย ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้ติดทีมชาติอิตาลีเคยเล่นในอิตาลีแล้วก็ เคยติดทีมชาติโปรตุเกสด้วยสี่ปีช่วง สองพันสิบแปดถึงสองพันยี่สิบสอง ซึ่ง เป็นยุคที่ริคาโด เปเรล่าเนี่ยอยู่ด้วยนะครับตอนนั้น โอ้ยพูดทีมชาติอิตาลีเฉยนะครับนั่นแหละทีมชาติโปรตุเกสนะครับชาติเดียวกับริคาโด เปเรล่านะครับแต่อายุเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เลสเตอร์ซิตี้ไม่มองเพราะอายุสามสิบสามปีแล้วตอนนี้สำหรับมาริโอลุยคนสุดท้ายคนที่สาม ซามูคาสติเอโคนะครับอดีตปีกของบียาริยัน บาเลนเซียแล้วก็เอซีมิลานนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาโดนบาเลนเซียเนี่ยยกเลิกสัญญานะครับแล้วก็ในฤดูกาล ไปยืมตัวในซัสโซโลในอิตาลีนะครับ ลงสนามสิบเจ็ด สิบเจ็ดเกมนะครับ นะสำหรับทางด้านของซามูคาสติเอโกนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นคนนี้คือตำแหน่งปีกขวานะซึ่งเป็นเลสเตอร์เชอร์เขาบอกว่าตำแหน่งเดียวกับอับดุลฟาตาวูนะครับสำหรับซามูคาสติโคนะคนบนสุดอะนะครับ ซึ่งเจ้าซามูคาสติโคเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยอายุเนี่ยสามสิบปีนะครับสำหรับ ปีกชาวสเปนิชรายนี้ นะครับถ้าเลสเตอร์ซิตี้สนใจก็สามารถที่จะเซ็นสัญญาได้นะครับ นะไม่เคยติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่นะครับเขาบอกอย่างนั้น นะแต่ว่าก็เป็นเล่นอยู่ในระดับสูงทั้งเคยเล่นบาเลนเซียบิยาเรียนมาลาก้านะครับเอซีมิลานนะครับสำหรับซามูคาสติโค นะครับ ประมาณนั้นนี่คือสามตัวเลือกคือเอาง่ายๆนะทางด้านของเลสเตอร์เชอร์เขาบอกว่าถ้าเลสเตอร์ซิตี้คุณมี สล็อตว่างเนี่ยคุณสามารถที่จะ คุณสามารถที่จะ เซ็นสัญญานักเตะฟรีได้นอกจริงๆไม่ใช่แค่สามคนนี้หรอกนอกเหนือจากนี้ก็ได้แต่ทีนี้ครับการเซ็นสัญญาเนี่ยทุกท่านก็ทราบดีว่า มันไม่ใช่แค่ เรื่องของ เราจะเซ็นไม่ต้องเสียค่าตัวนะเราต้องคุยค่าเหนื่อยกับนักเตะพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นค่าเหนื่อยมันก็ต้องลงตัวด้วยนะครับประมาณนี้นะนี่คือเป็นสิ่งที่ ผมว่าเอาเรื่องนี้มาข่าวมาให้ว่าเอ้ยไม่แน่ว่าการเซ็นสัญญาอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเราซื้อใครไม่ได้เรายืมใครไม่ทันและ การเซ็นสัญญาอีกเข้ามาอีกสักคนหนึ่งอาจจะเป็นตัวเลือกให้มาเสริมขุมกำลังให้รุดฟานิสเตลลอยก็ได้นะครับแต่ไอ้สามคนเมื่อกี้นี้ที่ผมขึ้นภาพให้ มันเป็นสามคนที่ทางด้านของ เลสเตอร์เชอร์ไลฟ์เขา เอามาให้ให้ดูกันนะครับซึ่งเป็นสามนักเตะที่ผมรู้จักหมดเลยนะเคยมีชื่อไม่ว่าเป็นอย่างซามูคาสติโคมาริโอลุยแล้วก็เจสันเดนายเยอร์ครับ และแฟนเลสเตอร์ซิตี้ล่ะครับทุกท่านมองอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ตัวผมเองต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วเจอกันครับทุกคน สวัสดีครับนะครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปละ